บทที่ห้าสิบสามกระบี่ประหารซ้อน ข้างศิลาเบือนสายตาจากซากศพที่ค่อยๆแข็งทื่อของมังกรบรรจบฟ้า จ้องจับอยู่บนร่างงักกังเล้งกล่าวอย่างเยือกเย็น งักเสี่ยวเหียบมังกรบรรจบฟ้ากล่าวถูกต้องหรือไม่ งักกังเล้งกล่าวเสียงเย็นชาท่านหมายถึงเรื่องใดหรือ เกี่ยวกับกำลังหนุนของท่าน มันกล่าวได้ไม่ผิด อย่างนั้นเราต้องลงมือแข่งกับเวลาแล้ว สีหน้างักกังเล้งปราศจากความรู้สึกใดๆให้จับเขากล่าวว่า นั่นเป็นเรื่องของท่าน แต่มีส่วนสัมพันธ์กับท่านโดยตรงใช่หรือไม่ งักกังเล้งกล่าวว่าเราท่านตั้งประจันเป็นศัตรู จึงจู้คงไม่คิดสนทนาปราศัยกับข้าพเจ้ากระมัง ข้างศิลาเพ่งตาจ้องมองใบหน้างักกังเล้งเขม็งนิ่งกล่าวว่า งักเสี่ยวเหียบเราความจริงเข้าใจว่า ท่านต้องหาทางถ่วงเวลาแต่แล้วท่านไม่ทำเช่นนั้น งักกังเล้งกล่าวว่า ข้าพเจ้าทราบดีว่าท่านมิอนุญาตให้ข้าพเจ้ามีโอกาสถ่วงเวลาดังนั้นไม่ทำเช่นนั้นข้างศิลายังคงจับจ้องมองงักกังเล้งกล่าวว่างักเสี่ยวเหียบคำนวณจิตเจตนาศัตรูได้ซึ้งกระจ่างดุจนิ้วบนฝ่ามือ นับว่าควรคู่กับการรับคำกลอกกลิ้งลึกซึ้งอย่างแท้จริง งักกังเล้งกล่าวว่า จึงจู้ท่านก็มิใช่บุคคลเมตตาการุณอันใด พวกเราฉันใดฉันนั้น ข้างศิลาเปล่งเสียงหัวเราะฮาฮาอย่างคลุ้มคลั่งกล่าวว่างักเสี่ยวเหียบ ท่านเป็นบุรุษหนุ่มที่น่ารักคนหนึ่ง น่าเสียดายที่พวกเราไม่อาจดำรงอยู่ร่วมกัน งักกังเล้งกล่าวว่ามิผิดพวกเราไม่อาจดำรงคงอยู่ร่วมกัน ข้างศิลาถอยไปด้านหลังสองก้าว รอยยิ้มค่อยๆสลายคลายจากใบหน้ากล่าวว่า งักเสี่ยวเหียบ ท่านแม้ไม่ถูกจอมเหี้ยมหาญและพวกทำร้ายถูกจุดสำคัญ แต่ไม่ได้สกัดจุดห้ามโลหิตหากลังโลหิตมากไปยังคงประสบเพศภัยถึงแก่ชีวิต งักกังเล้งล่วงรู้จิตเจตนาฝ่ายตรงข้ามเป็นอย่างดี แค่นหัวเราะพลางกล่าวว่า จึงจู้นี่นับเป็นโอกาสเหมาะของท่าน ข้างศิลากล่าวว่าเราทราบดีต่อให้ท่านไม่กระตุ้นเตือนสติเรา เราก็ทราบดีว่าสมควรทำอย่างไร ยกมือขึ้นโบกวูบเอ่ยสืบต่อ พี่น้องท่านใดต้องการต้อนรับงักเสียวเหียบ เพียงขาดคำเงาคนไหววูบวาบรอบบริเวณปรากฏนักบูชุดทองสวมใส่หน้ากากสีทองหกคน ผิวละลิ้วลงอย่างพื้นที่รอบกายงักกังเล้ง งักกังเล้งกล่าวเสียงราบเรียบ นี่คงเป็นบริวารอันเข้มแข็งของจิงจู้กระมัง ข้างศิลาแค่นหัวร่อกล่าวว่าหมู่บ้านเรามีลักเต็งลักกะ หกทองคำหกเงินยวง ตอนนี้ท่านกำลังเผชิญกับหกทองคำ หกเงินยวงไฉนไม่ปรากฏกายด้วย ข้างศิลากล่าวว่า ในความเห็นของเราหกคนก็เพียงพอแล้ว งักงังเล้งมองปราดเดียวก็ดูออกว่าผู้คนทั้งหกไม่ใช่ชนชั้นต่ำทรามปากยังกล่าวว่า อาศัยชนชั้นไร้นามหกคนนี้ จึงจู้ก็คุยโอว่าเพียงพอหรือ ข้างศิลากล่าวว่า พวกมันหาใช่ชนชั้นไร้นามไม่ งักงังเล้งกล่าวตอบว่า ในเมื่อไม่ใช่ชนชั้นไร้นามไฉนไม่กล้าพบหน้าผู้คนหกทองคำเพราะเพื่อรักษาเกียรติภูมิตัวเองจึงมิอาจไม่ปกปิดรูปโฉมตัวเองแต่คนผู้หนึ่งเมื่อมีชื่อเสียงเลื่องลือ ก็ไม่มุ่งหวังให้ผู้คนเข้าใจว่าเป็นชนชั้นไร้นาม ประกายตาหลังหน้ากากสีทองทั้งสิบสองสายล้วนทอแววเดือดดาลคลั่งแค้น เกลี้ยวกล่อดอำมหิต จับจ้องมองมายังงักกังเล้งเป็นจุดเดียว แต่ไม่มีผู้ใดเอ่ยปากกล่าววาจา เนื่องเพราะหากกล่าววาจาอาจแพร่งพรายศักดิ์ศรีของตน ข้างศิลาแค่นหัวล่อกล่าวว่า ยืนกรานบอกว่า ผู้ที่ชื่อเสียงเลื่องลือเป็นชนชั้นไร้นาม หากเปลี่ยนเป็นเรารับรองไม่กล่าววาจาเช่นนี้ งักกังเล้งล้วนสวนคำว่า ในเมื่อมีหน้าตากลับสวมใส่หน้ากากปกปิดอำพรางแสดงเห็นว่าคนผู้นั้นประพฤติชั่วช้าไร้ยางอายมิกล้าบอกต่อผู้คน หกทองคำแค่นเสียงอย่างขุ่นแค้นกรีดล่างเป็นเงาสีทองหกสาย ท้าโถมเข้าหางักกังเล้งที่ใจกลางวงอย่างกระทันหัน งักกังเล้งแม้กล่าวอย่างปลอดโปร่งเฉยชา ในใจมิกล้าชะล่าเลินเล่อแม้แต่น้อย แค่นหัวล่ออย่างเย็นชาแล้วสะบัดกระบี่เย็นในมือขวาสู่ภายนอก เงาผู้สีแดงแผ่กระจายออกผืนใหญ่ ตอนนี้งักกังเล้งเข็นฆ่าจอมเหี้ยมหาญและพวกทั้งสาม หกทองคำไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ แต่เมื่อสักครู่เห็นงักกังเล้งใช้ผู้กระบี่พิชิตมังกรบรรจบฟ้ากับตา ไม่ว่างักกังเล้งตอนนี้ใช้กระบวนท่าเมื่อครู่อีกหรือไม่ แต่ความประหวั่นพรั่นพรึงที่ซุกซ่อนอยู่ส่วนลึกของหัวใจ ทำให้มันมิกล้าจู่โจมโดยพลการ หกทองคำไม่ได้หยุดยั้งชะงักแต่พุ่งฉวัดเฉวียนเฉียดผ่านไป ก็เกิดเป็นเงาสีทองละลานพร่าพราย โยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งตลอดเวลา ดูท่าจากร่างอันคล่องแคล่วว่องไวของพวกมัน แสดงว่าผู้คนเหล่านี้ไม่ใช่ชนชั้นไร้นามจริงๆ งักกังเล้งยืนแน่วนิ่งอยู่อย่างสงบเยือกเย็น ดูเผินๆคล้ายขุนเขาบรรพตตั้งตระหง่านง้ำ เข้มแข็งแกร่งกล้าวยากโยกคลอน นี่เป็นบุคลิกอาศัยความสงบสยบความเคลื่อนไหวเป็นท่วงท่าที่หกทองคำและย่นย่อที่สุด สีหน้าอันปลอดโปร่งเฉยชาของข้างศิลาแปลเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมจริงจัง จับตามองเงาร่างสีทองทั้งหกสาย ที่พุ่งวงเวียนอยู่รอบกายงักกังเล้งเขม็งนิ่ง พร้อมกับเวลาที่เสื่อมสูญไปความมั่นใจหมายเอาชัยของข้างศิลาค่อยๆลดทอนลง แสดงแน่ชัดหกทองคำเพราะไม่มั่นใจว่าสามารถทำร้ายงักกังเล้ง จึงเพียงพุ่งฉวัดเฉวียนอยู่รอบนอกมิกล้าประชิดใกล้ ข้างศิลากระแอมเสียงหนักๆอดกล่าวไม่ได้ งักเสี่ยวเหียบท่านเพียงยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวเข้าใจว่าคลี่คลายปัญหาได้หรือ งักกังเล้งแค่นหัวรอกกล่าวว่า เวลาหากนานเข้าพริบตาที่งักกังเล้งเอ่ยปากปรากฏเงาร่างสีทองสายหนึ่ง โถมจู่โจมจากด้านหลังอย่างลอบเร้น งักกังเล้งพลันหันความไปตวัดแขนขวาขึ้นเสือกพุ่งกระบี่เย็นกลั่นโลหิตออกทั้งที่ยังประดับในฝัก เสียงคลางดังอย่างเจ็บปวดคนชุดทองนั้นสาดพุ่งไปยังด้านหลังล้มหงายลงกับพื้น ซึ่งหากจากเดิมแปดเสีย คอหอยถูกทะลวงเป็นรูโลหิตหนึ่ง อากับกริยางักกังเล้งเลือดเร็วหน้าแตกตื่น คนชุดทองที่หลงเหลืออีกห้าคน แม้คิดลงมือประทุษร้ายพอเห็นเช่นนั้นก็ไม่มีผู้ใดกล้าเคลื่อนไหวอีก งักกังเล้งยังคงเอ่ยสืบต่อ เวลาหากนานเข้ามิใช่มีประโยชน์ต่อข้าพเจ้าหรอกหรือ ข้างศิลากวาดตามองบริวารรอบบริเวณตลบหนึ่งกล่าวว่า เรามีผู้คนมากหลายดังนั้นจะไม่ปล่อยให้เวลาผ่านพ้นไป สีหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงเอ่ยสืบต่อ ท่านทั้งห้าขาดเขากลัวตายก็ล่าถอยมาเถอะ วาจานี้กล่าวต่อบุรุษชุดทองทั้งห้าแต่ทั้งห้ายังคงพุ่งปราดปาดอยู่รอบกายงักกังเล้งไม่หยุดยั้งชะงัก ข้างศิลาเค้นเสียงว่า งักเสียวเหียบบอกแล้วว่าเวลาหากนานเข้า มีผลประโยชน์ต่อมันเราก็คิดเห็นเช่นนั้นพวกท่านเรา ในร่างสีทองทั้งห้าพลันบังเกิดเสียงกู่เกลี้ยวกลาดคราหนึ่งห้าทองคำสาดพุ่งกายดุจเกาทันดุจจากแรงโถมปราดใส่งักกังเล้งเป็นจุดเดียว เสียงกู่เป็นรหัสจู่โจมของพวกมัน แต่ก็สร้างความตื่นตัวแก่งักกังเล้ง งักกังเล้งเลื่อนมือซ้ายยึดจับฝักกระบี่มือขวาตวัดวูบกระบี่เย็นกลั่นโลหิตหลุดจากฝักมา สะบัดกลาดฟาดออกด้วยท่าม่านกระบี่ขจรกระจาย ประกายกระบี่เย็นจะเยือกจับจิตคล้ายดอกไม้เงินแตกกระจาย ซาใส่เงาคนที่โถมถึงโดยพร้อมเพรียง เงาร่างสีทองทั้งห้าสายพลันชะงักค้าง อ่อนและถวยล้มลงกับพื้น ลำคอทุกผู้คนถูกกรีดเป็นบาดแผลกระบี่ลึกล้ำสายหนึ่ง บาดแผลปราศจากโลหิตหลั่งไหล ทุกผู้คนไม่แผดร้องคร่ำครวญ แต่สภาพการที่ผิดปกติวิสัยกลับสะท้านขวัญวิญญาณผู้คนจนละลิก งักกังเล้งพลิกข้อมือคราหนึ่งกระบี่เย็นกลั่นโลหิตก็สอดกลับคืนฝักดังเดิม เพ่งตาจ้องมองข้างศิลากล่าวอย่างเยือกเย็น จึงจู้ได้รับการออมมือแล้ว ข้างศิลาสลัดศีรษะโดยแรง คมสติระงับจิตใจแต่เปล่งเสียงหัวเราะฮาฮากล่าวว่า งักเสี่ยวเหียบนี่เป็นท่าม่านกระบี่ขจรกระจาย อันเป็นไม้ตายในสัตตะกระบี่มหาการกระมังไม่ผิด เพลงกระบี่อันประเสริฐเพียงมิทราบกระบวนท่าของท่านนี้ สามารถเข็นฆ่าผู้คนมากมายเท่าใด งักกังเหลงกล่าวเสียงเย็นชา ยังไม่เคยทดสอบมา ข้างศิลากล่าวว่าท่านต้องการทดลองดูหรือไม่ งักกังเล้งกล่าวว่าจึงจู้คิดใคร่ชมดูหรือ ข้างศิลาพันยกแขนขวาขึ้นกล่าวว่า ท่านลองดูว่าสามารถเข็นฆ่าผู้คนเหล่านี้ในกระบวนท่าเดียวหรือไม่ ท่านคิดให้ข้าพเจ้าเข็นฆ่าจนมืออ่อนหรือ ข้างศิลากล่าวว่าคำนวณจากพฤติการที่ผ่านมาของท่าน ท่านย่อมเป็นมืออ่อนแน่นอน งักกังเล้งฉุกใจคิดกล่าวว่า หรือท่านคิดใช้ชีวิตผู้คนเข้าแลกกับความลับของเพลงกระบี่ข้าพเจ้า ข้างศิลาหน้าแปรเปลี่ยนไป แต่แล้วเปล่งหัวเราะกล่าวว่า งักเสี่ยวเหียบมีความสามารถเหนือปุถุชนจริงๆนับว่าใช่เถอะ หยุดเล็กน้อยจึงตวาดว่า หกเงินยวงอยู่ที่ใด บนหลังคาห้องโถงปรากฏเงาร่างสาดพุ่งลงมาหกสาย ทั้งหกสวมใส่หน้ากากและอาภรณ์สีเงิน แต่งกายเฉกเช่นกับหกเงินยวงเพียงแต่สีสันอาภรณ์ผิดแปลกไป งักกังเล้งกวาดตามองผู้คนทั้งหกแวบหนึ่งกล่าวว่า จึงจู้พวกมันอาจเข้มแข็งกว่าหกทองคำแต่ไม่เหนือล้ำกว่าเท่าใดใช่หรือไม่ ข้างศิลาเค้นเสียงว่า ท่านเคยได้ยินว่าฝูงมดสามารถกัดคชสารตายหรือไม่ พันตวาเสียงเย็นชา บุกหกเงินยวงขยับเคลื่อนไหวอย่างแช่มช้า สายตาซอกซอนสังเกต คิดเสาะหาช่องว่างรอยโหว่จู่โจมใส่บริเวณหมู่บ้านข้างศิลาที่หลงเหลือ มิทันมีปฏิกิริยาใดบนกำแพงล้อมพลันบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งร่ำร้องว่าปังจู้มอบให้พวกเราจัดการเถอะเสียงขาดคำเงาคนโถมและเลี้ยวลงพลังกระบองกวาดกลาดออกชายฉกรรจ์ทั้งหมดหมู่บ้านข้างศิลา ที่อยู่ใกล้กายสองคนถูกทำร้ายล้มลง ผู้มาคืออัคคีทรงพลังนั่นเอง ที่ด้านหลังอัคคีทรงพลังตามติดด้วยบัณฑิตเหนือลิขิต จากนั้นเป็นกุงจู้หยกขาวและ หั่งบวยชิวเก๊กโดยมีกระบี่สายฟ้ารั้งท้ายสุดอัคคีทรงพลังนิสัยร้อนรุ่มวู่วามพอทิ้งตัวลงสัมผัสพื้นก็มิแยแสสนใจว่าฝ่ายตรงข้ามจะจู่โจมต่อมันหรือไม่ขอเพียงกระบองสามารถกวาดกลาถึงล้วนกระแทกกระหน่ำใส่ บัณฑิตเหนือลิขิตและหั่งบวยชิวเก๊กตามติดอยู่ด้านหลังอัคคีทรงพลังฉกฉวยโอกาสลงมือชายฉกรรจ์สังกัดหมู่บ้านข้างศิลาแม้เรียนรู้วิชาฝีมือแต่ส่วนใหญ่ล้วนไร้ชื่อเสียงเรียงนาม ปกติเพียงสามารถข่มเหงผู้อ่อนแอ ไหนเลยยกขึ้นวิจารณ์ร่วมกับบัณฑิตเหนือลิขิตและพวกได้ ดังนั้นทั้งสี่พอลงมือก็เฉกเช่นพยัคฆ์หลงพลัดเข้าไปในฝูงแกะ เข็นฆ่าจนฝ่ายตรงข้ามแตกกระจัดกระจาย กุงจู้หยกขาวมิได้เข้าร่วมวงต่อสู้ ก้าวปราดปราถึงข้างกายงักกังเล้งกล่าวอย่างร้อนรุ่มท่านรับบาดเจ็บอีกแล้ว งักกังเล้งยิ้มพลางกล่าวว่าเป็นเพียงบาดแผลภายนอกไม่เป็นไรหรอกบาดแผลภายนอกหรือไฉนหลั่งโลหิตมากมายปานนี้ งักกังเล้งกล่าวว่า หลั่งโลหิตเพียงนี้มินับเป็นอย่างไรได้ กุงจู้หยกขาวกล่าวอย่างหมกมุ่นกังวล ให้ข้าพเจ้าตรวจตราดูได้หรือไม่ งักกังเล้งส่ายหน้ากล่าวว่า ตอนนี้ยังไม่มีเวลา ข้างศิลานับแต่พบเห็นกุงจู้หยกขาว สายตามันก็จ้องจับอยู่ที่เรือนร่างนางตลอดเวลาเสียงแผดร้องดังจากรอบข้าง มันคล้ายไม่ได้ยินแม้แต่น้อยหกเงินยวงโยกล่างเคลื่อนย้ายตำแหน่ง ตระเตรียมจู่โจมต่องักกังเล้งข้างศิลาพลันส่งเสียงว่าช้าก่อนหกเงินยวงงงันวูบสายตาจ้องจับมายังข้างศิลาเป็นจุดเดียวข้างศิลายังคงเพ่งมองจ้องหน้ากุงจู้หยกขาวปากกล่าวว่า พวกเจ้าไม่อาจทำร้ายนางในหกเงินยวงบังเกิดซุ้มเสียงดังว่าเจิงจู้แต่นางรู้จักวิชาฝีมือผู้คนอีกคนหนึ่งกล่าวว่ามิหนำซ้ำคำนวณจากท่าร่างเมื่อขามา พลังฝีมือของนางนับว่าสูงเยี่ยมยิ่ง ข้างศิลาเน้นเสียงว่านี่เป็นคำสั่ง คนในหกเงินยวงกล่าวว่า จึงจู้การก่อนท่านไม่เคยบอกว่า สมเพศเห็นใจศัตรูเท่ากับอำมหิตต่อตัวเองหรือ ข้างศิลากล่าวว่า นางไม่ใช่ศัตรู อย่างนั้นเป็นอันใดข้างศิลากล่าวโดยขบคิด เป็นโฉมสขาน หกเงินยวงพอฟังทราบว่าสันดานเดิมของนายเหนือกำเริบขึ้นคนผู้หนึ่งกล่าวเสียงทุ้มหนักจึงจู้พวกเราสามารถฆ่ากลุ่มนางทั้งเป็น เล่าเก่งๆนางจะได้รับความแตกตื่น ปกติจึงจู้มิใช่ฆ่ากลุ่มโฉมสขานที่ท่านชมชอบก่อนหรือ ข้างศิลากล่าวอย่างรำคาญหากเปรียบกับนางในใต้หล้าไม่มีผู้ใดควรคู่กับการรับคำโฉมสคาน ดังนั้นนางต้องได้รับการต้อนรับเป็นพิเศษ อย่างนั้นพวกเราจะทำอย่างไร ก็ทำเรื่องที่พวกท่านกระทำได้ สำหรับงักอังเล้งให้เราจัดการเอง เพิ่งขาดคำ เบื้องหลังหกเงินยวงบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่า ทุกท่านหากคิดเสี่ยงชีวิตก็สอหาเราเถอะ หกเงินยวงพากันหันขวับไป สายตายามกวาดมองต้องร้องโพร่งอย่างแตกตื่น กระบี่สายฟ้า ผู้ที่ยืนหยัดอยู่เบื้องหลังพวกมัน เป็นกระบี่สายฟ้าเล็กแหน่หุ่น ที่สีหน้าเคลือบคลุมด้วยแววอำมหิต ท่วงท่าปลอดโปร่งเฉยชาจริงๆ หกเงินยวงสบตากันวูบ ค่อยๆกระจายกำลังออกรอบบริเวณ จากนั้นเริ่มบีบรัดวงล้อมเข้า กระบี่สายฟ้ากวาดตาสำรวจมองผู้คนที่กระจายรายล้อมอยู่รอบกายตลบหนึ่ง กล่าวอย่างแช่มช้า ท่านทั้งหกคิดลงมือหรือ หกเงินยวงหยุดชะงัก การบีบรัดวงล้อมเริ่มพุ่งวนอยู่รอบกายกระบี่สายฟ้าอย่างเร่งร้อน อากัปกิริยาทั้งหมดยิ่งมายิ่งรวดเร็ว สุดท้ายแปลเปลี่ยนเป็นวงล้อมสีเงินยวงวงหนึ่ง คล้ายสายคาดเส้นมหึมา แต่พอให้พวกมันวิ่งวนรวดเร็วปานใด กระบี่สายฟ้ายังคงไม่เคลื่อนไหว ทันใดวงล้อมชะงักลงวูบ รุ้งเงินหกสายพุ่งโถมใส่กลางวงล้อมโดยพร้อมเพรียง กระบี่สายฟ้าแค่นเสียงหนักๆ ตะปบกระบี่จากฝักสะบัดเป็นม่านประกายสีเงินยวงผืนใหญ่ แผ่กระจายออกรอบข้าง เงาคนรอบนอกพุ่งแปรปราบหลบเลี่ยง หกเงินยวงสลับเปลี่ยนตำแหน่งโถมจู่โจมมาเป็นคำลบสอง กระบี่สายฟ้าถูกยกย่องเป็นกระบี่ไวแห่งแผ่นดิน ดังนั้นหกเงินยวงไม่กล้าลงมือในระยะประชิดใกล้ เพียงจู่โจมฉาบฉวยสอดแทรกเข้ามาตามช่องว่างรอยโหว่ต่างๆ เห็นเงาคนพุ่งฉวัดเฉวียนวนเวียน ประกายกระบี่วูบวาบวาววับ พลังลมแตกทะลักทลาย เปิดฉากหักหานกัน นี่เป็นการต่อสู้อย่างเยินเย้อและสยดสยองขวัญ ยามกระทันหันยากพิสูจน์ผลแพ้ชนะได้ อัคคีทรงพลังไล่ล่าฆ่าฟันตลอดเวลา ไม่เผชิญพบศัตรูเข้มแข็ง เริ่มรู้สึกจืดชืดไร้รสชาติ ดังนั้นพึงตาต้องใจหกเงินยวง ที่หักหานกับกระบี่สายฟ้า กระแอมไปพลางกล่าวว่า เล่าซาขอมอบลูกเต๋าเหล่านี้แก่ท่าน บัณฑิตเหนือลิขิตพุ่งดัชนีกลาด ฟาดฝ่ามือ ปลิดชีวิตชายฉกรรจ์ใกล้กายสองคน ปากกล่าวว่า เพราะเหตุใด การต่อสู้อย่างนี้ไร้รสชาติ เราคิดพักผ่อนสักครู่ ท่านรู้สึกไร้รสชาติหรือ อัคคีทรงพลัง กระแทกกระบองลงใส่ศีรษะชายฉกรรจ์ที่คิดหลบหนีผู้หนึ่งพลางกล่าวว่า หรือไม่อาจรู้สึก บัณฑิตเหนือลิขิตจู่โจมศัตรูพลาง สาวเท้ามากล่าวว่า เราเห็นว่าไม่ถูกต้อง อัคคีทรงพลังเกรงเกรงว่า บัณฑิตเหนือลิขิตจะกล่าวอย่างนี้ รีบกล่าวว่า ไม่มีใดไม่ถูกต้อง เราคิดพักผ่อนจริงๆ ในความเห็นของเราท่านคงพึงตาต้องใจ ผู้คนที่สวมใส่ชุดเงินทั้งหกกระมัง อัคคีทรงพลังใจเขม็งตึงเครียดขึ้น รอบร้องในใจ แย่แล้วเล่าสายิ่งมายิ่งเคลื่อนใกล้หากแม้นมันสอดมือเข้ามาเราคงไม่มีโอกาสเข็นฆ่าคนชุดเงินอย่างเต็มที่พอได้คิดรีบกล่าวว่าเล่าซาคนในที่นี้ขอมอบแก่ท่าน พางพุ่งโถมเข้าหาหกเงินยวงร่างอัคคีทรงพลังเพิ่งแตะสัมผัสพื้นก็ร่ำร้องว่า กระบี่สายฟ้าขอแบ่งแก่เราสักสามคน ไม่ทันรับคำเห็นพ้องจากกระบี่สายฟ้า ก็กวัดแกว่งกระบองครอบคลุมลงหาคนชุดเงินสามคน งักกังเล้งพอเห็นอัคคีทรงพลังรุดมาหนุนเสริมก็คลายใจลงเชื่อมั่นว่ากระบี่สายฟ้าสามารถจัดการศัตรูดังนั้นเบือนหน้าจากหกเงินยวงจ้องจับอยู่ที่ข้างศิลากล่าวเสียงเย็นชา จึงจู้ถึงรอบของพวกเราแล้วสายตาข้างศิลาจ้องจับอยู่ที่ใบหน้าอันลุ่มหลงชวนละลานของกูจู้หยกขาวตลอดเวลา กล่าวอย่างเลื่อนลอย งักเสี่ยวเหียบอาจบางทีเราสามารถช่วยเหลือท่าน งักกังเล้งงงงันวูบกล่าวว่า จึงจู้หมายถึงการช่วยเหลือในด้านใด ทลายตำหนักโลกัน กงจู้หยกขาวบริสุทธิ์ไร้เล่ห์มารยา พอฟังต้องบังเกิดความปิติลิงโลดเพราะว่าเป็นความจริงหรือ ข้างศิลาตาทอประกายตื่นเต้นลิงโลด โกเนียเป็นความจริง งักกังเล้งกล่าวเสียงเย็นชาจึงจู้ท่านมิใช่บุคคลที่ยินยอมเปลี่ยนความตั้งใจได้โดยง่ายดาย อย่าว่าแต่ท่านสูญเสียกำลังคนไปมากมายแล้วแต่เราคิดเปลี่ยนความตั้งใจจริงๆ นั่นสืบเนื่องจากสาเหตุใด ข้างศิลากล่าวอย่างจริงจัง ย่อมมีสาเหตุเคลือบแฝง เราท่านลองสงบจิตใจต่อรองเงื่อนไขกันเถอะพวกเรามิมีใดว่ากล่าวกันกุงจู้หยกขาวรีบกล่าวว่า งังเล้งลองสนทนาดูจะเป็นไร หากไม่สอดคล้อง พวกเราก็สามารถปฏิเสธบอกปัดข้างศิลากล่าวอย่างตื่นเต้นลิงโลดโกเนียกล่าวถูกต้องอย่าว่าเรื่องนี้งักเสียวเหียบ มิอาจตกลงใจเพียงลำพังประการสำคัญต้องขึ้นอยู่กับโกเนียกงจู้หยกขาวกล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัยขึ้นอยู่กับข้าพเจ้าหรือถูกแล้ว เหตุการณ์ก่อนหน้าพญายมหน้าขาวเงียบหายก่อนเสียชีวิตพลันปรากฏขึ้นในห้วงสมองกงจู้หยกขาว เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใดสีหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่า ไม่ต้องสนทนากันแล้วข้างศิลาหน้าแปลเปลี่ยนไปเพราะว่าเพราะเหตุใด กงจู้หยกขาวกล่าวว่า ไม่มีใดเขาบอกแล้วว่าไม่มีใดต้องว่ากล่าวกัน ท่านล้วนคอยตามงักกังเลงทุกประการหรือ กงจู้หยกขาวกล่าวโดยไม่ขบคิดไม่ผิดข้าพเจ้าคอยตามเขาทุกประการ ข้างศิลาขบคิดชั่วขณะพลันถามว่า หากแม้นมันมีอันตรายไม่อาจขึ้นแนะท่านเล่ากงจู้หยกขาวกล่าวว่าเขาจะมีมีอันตรายกล้ำกลายเพราะบอกว่าหากแม้นมีเล่าจู้หยกขาวเน้นเสียงว่า หากเป็นเช่นนั้นจริงข้าพเจ้าก็ไม่ต้องมีคนชี้แนะบงการข้าพเจ้าอีกข้างศิลากล่าวว่าเราไม่เข้าใจความหมายในวาจาโกเนี้ย กงจู้หยกขาวกล่าวว่าข้าพเจ้าจะทุ่มเทความสามารถทั้งมวลเข้าต่อต้านอันตรายนั้น หากแม้นต้านทานรับไม่ได้ข้าพเจ้าก็มิมีชีวิตอยู่ในโลกแล้ว ข้างศิลาตาทอประกายชั่วร้ายอำมหิตวูบกล่าวว่า โกเนี้ยหมายความว่าเพื่อความปลอดภัยของงักกังเล้ง ท่านยินยอมเสียสละชีวิตให้หรือ มิผิด กระแสเสียงเน้นย้ำอย่างเด็ดเดี่ยว คิดให้ข้างศิลาล้มเลิกความคิดเพ้อฝันที่มีต่อนางข้างศิลากลับเข้าใจว่านี่เป็นโอกาสครอบครองกงจู้หยกขาวอันประเสริฐ กล่าวกลิ้งดวงตามายังงักกังเล้งกลับสู่ความกระตือรือร้นดังเดิมกล่าวว่างักกังเล้งเราทราบว่าเราสมควรทำอย่างไรแล้วเพิ่งขาดคำด้านหลังมันพลันบังเกิดเสียงแผดร้องโหยหวนดังขึ้นสองครางักงังเล้งกล่าวว่าเจิงจู้หกเงินยวงจบชีวิตไปสองคนแล้วข้างศิลากล่าวอย่างเยือกเย็น เราทราบดีแต่เรื่องเหล่านี้หามีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเราไม่ อย่างนั้นบ่งบอกความคิดอ่านของท่านมาเถอะ ข้างศิลากล่าวว่าเราหากจัดการท่านก็สามารถครอบครองนาง งักกังเล้งกล่าวเสียงเย็นชาท่านสามารถจัดการข้าพเจ้าได้จริงหรือ ยามนั้นด้านหลังข้างศิลาบังเกิดเสียงแผดร้องดังติดต่อกันสามคราข้างศิลากระทั่งศีรษะ ยังคงไม่เหลียวกลับกล่าวว่า เราคิดทดลองดู งักกังเล้งกล่าวว่า ท่านล่วงรู้เจตนาการมาของข้าพเจ้าหรือไม่ เสียงแผดร้องดังเป็นครั้งสุดท้ายกระบี่สายฟ้าและอัคคีทรงพลัง ละลิ้วลงอย่างด้านซ้ายขวาของงักกังเล้ง จบบทที่ห้าสิบสาม